สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มื้อนี้พาพี่น้อง เอ่อมาเบิ่งบรรยากาศ อ่า รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทพิกัดอ่า นครนายกนะครับ นี่พาพี่น้องมาเที่ยว ตอนนี้เฮาอยู่กับอ่า Water Water Fall Resort ครับผม วันนี้เราอยู่กับ Water Fall Resort ครับ กับบรรยากาศ อ่าเป็นอ่ารีสอร์ทพร้อมกับอ่ามีน้ำให้เล่นพร้อมครับ นี่ครับผม พี่น้องท่านใดสนใจ แวะมาเที่ยวมาเบิ่งได้นะครับ อ่าบ่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ อ่าพิกัดนครนายก นี่ครับบรรยากาศ อ่าที่ไกลๆพุ่นก็สิเป็นอ่า เขื่อนขุนด่านนะครับ อันนี้สิเป็นอยู่อ่าพื้นที่ที่อยู่ข้างหลัง อ่าข้างหลังเขื่อนนะครับ กับบรรยากาศ Water Fall Resort ครับ แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับมื้อนี้ก็ อ่าสิมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่ารีสอร์ทนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยาก มาเที่ยว สาธุ มื้อนี้สิมารีวิวให้พี่น้องมาเบิ่ง อ่ารีสอร์ทงามๆ นี่ครับ พี่น้องสนใดสนใจ อยากมาเที่ยวอยากได้ราคามิตรภาพ อ่าสอบถามกับเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศรีสอร์ท บ่แพงครับ พักเป็นคืนมา คนสองคนหรือสิมาเป็นทีมหมู่คณะก็ได้คือกันครับ สิมีห้องพัก ไว้ รองรับ ให้นักท่องเที่ยวมาได้ครับ นี่ครับบรรยากาศรีสอร์ท ให้เฮาได้พัก ข้างล่างไกลๆพุ่นกับสิมีน้ำให้เล่นพร้อมครับ มีที่จอดรถให้พร้อม หลังบ่แพงครับ อยู่ประมาณ พันสองพันนี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศหน้า ของรีสอร์ท สิมาตอนเช้าแล้วกลับตอนแลงก็ได้คือกันครับ หรือว่า เอ่อ มาพักค้างคืนกะ จองรีสอร์ทได้ครับนี่ครับรถสามารถแล่นลงไปข้างล่างได้ครับ มีหลายหลังครับสามารถเลือกได้ครับสิเอาบรรยากาศแบบใด ได้หมดครับสามารถเลือกได้เลย ไกลๆตรงนั้นก็สิเป็นอ่า ทางน้ำนะครับน้ำไหล ลงเล่นน้ำได้เลย อันนี้ก็สิเป็นรีสอร์ทแต่ละ หลังกะ สิเฮ็ดตาม รูปทรงสิบ่คือกันนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดขึ้นใหม่นะครับ หลังเท่าไหร่นะครับหลังนี้ <laughs> งบเท่าไหร่หลายป่ะครับ <laughs>
หลายอยู่ครับ
หลังหนึ่งฮอดแสนเนี่ยบ่แสนเท่าไหร่ครับ
หกเจ็ดแสนคนละครับ
บ่โอ้หลังหนึ่งนะ
ครับ
ครับ พี่น้องท่านใดอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งกะ นี่นะครับแบบ บ้านงามๆครับ นายช่างว่าประมาณห้าหกแสนเด้อ <laughs> ครับอันนี้ครับเป็นอ่า เป็นบ้านพักครับบ้านพักรีสอร์ทสิเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ เฮ็ดโดนบ่ครับนี่หลังนี่
ประมาณ สิอยู่ประมาณเดือนนี่นะ
อ๋อ
ถ้าได้ถึงเดือนดีครับ
อ๋อ
มีสิบกว่ามือนี่ครับ
อ๋อ โอ้งามเนาะแบบนี้เนาะหันหันเขาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของเนาะ
ครับ
สร้างมาทางใดครับ
โคราชครับ
คนใหญ่อยู่ไสโคราชบ่
ครับ
อ๋อผมคนยโสครับ
ใกล้ๆกันล่ะบ้านเดียวกัน
ไกลกัน <laughs> ทางผ่านเนาะ
ครับ
ผมลูกครึ่งอ่าอันนี้ครับอ่าศรีเกตสุรินทร์ ได้เมียยโสครับ อืม ลูกครึ่งผมอยู่สีขอครับ
อืม
สีขอรภูมิบ้านเกิด
เออตะเกียบอยู่ไหน
ใกล้ๆผมเอง ผมอยู่ขวาว
สีขอรัตนะแถวนั้น
นี่
ผมอยู่ฝั่งขวาว
นั่นอยู่เขา
อ๋ออยู่ขวาวบ่ตำบลขวาวบ่ครับ
อำเภอ
อ๋ออำเภอขวาวเอ้ยอยู่ทางไหนอำเภอขวาว ทางติด ไปฟังรัตนะบ่โนนนาไล่บ่
ที่ติดติดกับที่คอแหละ
ติดกับสีขอ
ครับ
อ๋อมันเป็นอำเภอบ่
เป็นอำเภอแล้ว
เอาบ่ตำบลขวาวอ่ะนะ ไม่ต้องก่อนมันตำบลบ่ลึกยัง
แต่ก่อนเป็นตำบล
เอาบ่อ๋อ
นี่เป็นอำเภอเป็นอำเภอได้
อ๋อของของผมมันมันสิเป็นอ่า อย่างนะไอ้ตำบลหนองขวาวมั้ง ตำบลหนองขวาวติดกับตัวสีขอเลยล่ะออกจากสีขอประมาณอ่าสี่ห้าโลประมาณนี้ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับ
เคย เคยไปเกี่ยวข้าวอยู่
อืม อยู่บ้านคะเนครับบ้านผมอยู่ท่านนะ ตอนนั้นครับ นี่ครับผู้ใดสิมาแบบ
เตียงนะ
เป็นหมู่คณะมาปิ้งย่างเล่นน้ำก็ได้คือกันครับ แล้วก็มีสระน้ำพร้อมครับผู้ใดอยากลงเล่นน้ำใกล้ๆนะครับ มีสระน้ำ
ไปไปข้างหลัง
อีกเดือนหนึ่งก็แล้วครับ สั่งว่า
ถึงเดือนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าสิมารีวิวให้ใหม่เทื่อหนึ่ง <laughs>
ว่ายน้ำเป็นตะว่ายเด้อ
สำหรับผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยวที่นี่ก็สอบถามเชฟไทบ้านอีสานอินดี้มาได้เด้อครับ อ่าบ่ไกลจากบ้านเฮาเท่าใดกับกรุงเทพ
ตามมาอยู่เนี่ย
พิกัดหลังเขื่อนขุนด่าน จังหวัดนครนายกครับ กับเอ่อ Water fall Resort ครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามน้ำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ